เดี๋ยวตอนนี้เราจะต้องเอามอเตอร์ไซค์นะครับ ออกไป เข็นไปไว้ที่หน้าปากซอยนะครับ เพราะว่าน้ำจะสูงขึ้น เดี๋ยวเราจะเอารถออกไม่ได้นะครับ ต้องเปลี่ยนมา นี่ครับ ตอนนี้จากสภาพที่เห็นในบ้านนะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะ ออกมาดูหน้าบ้านกันนะครับ ว่าเป็นยังไงแล้ว แทนแทน โอ้ my god น้ำเต็มเลยหมดเลยนะฮะ นี่คือหน้าบ้านนะครับ นี่นะครับ สภาพหน้าบ้าน น้ำไหลทะลุบ้านมาแล้วนะครับ แทนแทนแทน เดี๋ยวเราจะเดินไปหน้าปากซอยนะฮะ ให้ดูบรรยากาศว่าน้ำขึ้นแค่ไหนแล้ว ตอนนี้เกือบ7 โมงแล้วนะครับ นี่นะครับ ที่เห็นอยู่ไกลๆนั่นเป็นรถในอำเภอคิชกูฏนะครับกำลังจะขับรถไปทำงานนะครับ ตอนนี้นะครับเกือบ7 โมงแล้วน้ำกำลังจะท่วมพื้นผิวหลังถนนแล้วนะครับ สภาพบ้านเรือนตอนนี้เนี่ย ทุกบ้านเอามอเตอร์ไซค์มาจอดกันที่หน้าปากซอยนะฮะ นี่นะครับ จุดที่หนักสุดก็คงจะเป็นด้านโน้นนะครับ ตรงหัวชุมชน ส่วนตรงนี้ก็เป็นมุมมองจากทางปากซอยเข้าบ้านนะครับ เพราะงั้นวันนี้ไม่ต้องบอกนะครับ ว่าจะไปโรงเรียนได้หรือเปล่านะฮะ มันช่างสนุกจริงๆครับ ใกล้จะ7 โมง น้ำไหลออกจากบ้าน พระเจ้าช่วย <laughs> มาถึงบ้านแล้วนะครับ เพราะงั้นเดี๋ยวตอนนี้เราอัปเดตกันแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ช่วงหน้าอีกชั่วโมงครับ